ตอนนี้ยังสวยหล่อเหลาเอาการเลยนะ
ครับผม มาพร้อมอุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบชุดเข้าศูนย์ทุกระยะยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่4
โอ้โห
เส้นเนี่ยเดี๋ยวหาว่าอย่างนู้นนะแล้วมีอย่างเงี้ยมีแค่เนี้ยผมเปิดอย่างเงี้ยอย่าไปเชื่อผมทั้งหมดผมเปิดยังไงก็ได้ใช่ไหมแต่เราบังเอิญเรามีใบ
<chuckles> ค่ะ ใช่
cer ให้ทุกคัน
ใช่ค่ะ
นะเวลาดูรถกับเรานะซื้อที่เรามีใบ cer คือไม่ได้ขับนานช่วงล่างก็ยังเช่นเดิมเงียบสนิท
ค่ะเป็นรถที่นั่งแล้วนิ่มนุ่มสบายประหยัด
เหยียบแค่แซงนะตอบสนองดีมาก คนรถวันนี้อยู่กับตั้มแรงนิ้งนะครับวันนี้อยู่กับ
TOYOTA CAMRY 2.5 HV ปี 2020 นะคะไฮไลท์ของพวกเราเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะมีกี่คัน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับคันนี้เป็นสีขาว
มีกี่คันไปทุกคัน แล้ววันนี้ ใช่ได้สีขาวด้วย Platinum White Pearl
นะครับ เช่นเดิมนะครับมาพร้อมเนี่ยครับกุญแจ2ดอกคู่มือ book service ที่สำคัญ่
ใช
เข้าศูนย์ทุกระยะป้ายแดงขายอยู่
นี่
1,639,000 บาทวันนี้เรามาดูว่าพลอยขวัญเราขายเท่าไหร่
ค่ะ รับรองว่าคุณคุ้มค่าแน่นอนนะ รถสวยสภาพดีขนาดนี้นะสำหรับตัวโฉมเขานะคะก็จะเป็นตัว TNGA แพลตฟอร์มซึ่งตอนนี้ยังสวยหล่อเหลาเอาการเลยนะ
ครับผม
กระจังหน้าก็จะได้เป็นสีเทา ช่องดักลมกับไฟหน้าเป็น LED แบบ 3 ขั้นด้วยโลโก้ Toyota
เช่นเดิม เรารีวิวรุ่นนี้ที่ไรขายไม่ทันเลยนะ
แทบไม่ต้องรีวิวดีกว่า
ไปดูโครงสร้างเลย
ไปดูโครงสร้างรถสวยๆกันดีกว่าค่ะ
คันนี้ผมเพิ่งเข้ามานะใสๆเลยเห็นไหม
สวยค่ะแผ่นกันความร้อนข้างใหม่กริบมาสวยๆแล้วเราดูแลดีด้วยเพิ่งถึงเลยนะเพิ่งถึงมือ
เห็นไหมไม่มีขยับจะมีตรงนี้นิดนึงรถเขาจอดอยู่หน้าบ้านมีมอเตอร์ไซค์มานะครับนี่ก็มีการทำสีตรงนี้แต่รถไม่มีชนหนักเข้าไปถึงโครงสร้างนะครับ
ใช่ เครื่องยนต์นะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตรนะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับผม
2 ตัว 211 แรงม้าเลยนะและที่สำคัญคือประหยัดมากค่ะวิ่งได้ถึง
ครับ ครับผม
20 กว่ากิโลลิตรเลยนะ
หลายๆคน
ที่เราทำมา
ดูคลิปว่าเฮ้ย
ใช่
ผมมีแต่รถสวยรถสวยเนี่ยครับอย่างคันนี้
อ่ะ
มีโดนด้านนี้มานะครับแต่ไม่ได้โดนชนนะคือมอไซค์มาเฉี่ยวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยมาเฉี่ยวโดนด้านนี้เขารถเขาจอดอยู่เฉยๆเจ้าของเดิมเนี่ยก็ต้องถอดตรงนี้ไปทำมาพร้อมแม็ก17นะครับยางปี
ค่ะ
2024
แล้วก็เป็นตัว TNGA แพลตฟอร์มเนี่ยนะคะ ground clearance หรือว่าจุดศูนย์ถ่วงเขาจะต่ำนะการเข้าโค้งหรืออะไรเงี้ยคือเขานิ่ง
ประตูใส่กิ๊บ
ค่ะ
นะครับผมนี่ด้านข้างปกตินะแผ่นเพจนะครับมก.อยู่ด้านนี้นะครับผมมา
ค่ะ
ด้านหลัง ความเดิมนะครับกล้องตามมาทางนี้ให้นิ้งนั่งเลยคันนี้ยังไม่เป็นตัวพรีเมียมนะครับยังไม่มีตัวปรับข้างด้านหลังนะครับผม
ในส่วนของ ด้านหลังนะคะ ใช่ค่ะ ตัวด้านข้างก็จะมีม่านดึงมือ
ครับ
ส่วนม่านหลังไฟฟ้านะคะเบาะรองคอนะสำหรับผู้โดยสารที่นั่งตอนหน้าเนี่ยพับลงไปได้นะคะทำให้ผู้โดยสารของคนที่นั่งหลังเนี่ยนั่งสบายมีแอร์ตอนหลังให้นะคะมีช่องจ่ายไฟ
นี่
USB ให้2จุดแค่เราขัดปุ่มตัวควบคุมข้างหลังนี่เองแต่ทุกอย่างมีให้พร้อมแล้วนะคะไฟท้ายเป็นไฟ
มา
LED เนาะมีเซ็นเซอร์ให้อีก4จุดด้านล่างนะคะ diffuser สีดำ
เนี่ยเดี๋ยวหาว่าอย่างงู้นนะเนี่ยก็มีอย่างเงี้ยมีแค่เนี้ย
ค่ะ เห็นไหม
มีแค่เนี้ย
เดิมๆที่เห็นเลยนะริ้วรอยนิดหน่อยนะมีกล้องมองหลัง
เดี๋ยวหาว่าเอ้ยเนี่ยมีจริงก็มีนิดหน่อยแต่ถ้าลูกค้าติก็สามารถผมทำได้อยู่แล้วนะผมทำให้อยู่แล้วฝาเดิมนะครับเนี่ยฝาเดิมสองฝั่งเหมือนกันเห็นไหมเครื่องไม้เครื่องมือนะยางอะไรแน่นๆเลยนะ
ใช่ ด้านหลัง ได้ค่ะ ค่ะแล้วก็อ่างยางอะไหล่เดิมๆนะคะ
ใสๆเนี่ยฮะใสๆเสียงใสๆเมนอาร์ตอยู่เรียงตัวปกตินะที่ผมจับคืออะไร คือถ้ามันมีชนเนี่ยมันจะรู้อะฮะพอมันเข้าเนี่ยมันจะมีการเคาะมันจะคมมากนะจะทำยังไงเราจับปุ๊บมันจะรู้เลยว่ารถมีโดนข้างไม่มีโดนประตูหรือไม่โดนนะครับผมมา
ค่ะ อันนี้ทุกคลิปที่เรารีวิวคือพี่ตั้มสกรีนให้ก่อนเบื้องต้นนะแล้วเรามีการตรวจสภาพรถยนต์นะจากศูนย์ตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำด้วย
ครับผม ใช่อย่างผมเปิดอย่างเงี้ยอย่าไปเชื่อผมทั้งหมดนะผมเปิดยังไงก็ได้ใช่ไหมแต่เราบังเอิญเรามีใบ
ใช่
cer ให้ทุกคัน
ใช่ค่ะ
นะเวลาดูรถกับเรานะซื้อที่เรามีใบ cer สวยงาม ครับผมเดี๋ยวเราไปลองขับ TOYOTA CAMRY 2.5 คันนี้กันนะครับปี 2020 สมรรถนะคันนี้จะเป็นยังไงกันไป ตอนนี้ตั้มก็ขึ้นมาอยู่กับ TOYOTA CAMRY
2.5 HV หรือว่าไฮบริดนั่นเอง
2.5 Hybrid ปี 2020 คันนี้แล้ว
ค่ะ ทำไมต้องเป็นเสียงนั้น
ขึ้นมาปุ๊บรู้สึก
ตื่นเต้นใช่ไหม
คือไม่ได้ขับนานนะ
เออปุ๊บ
ช่วงล่างก็ยังเช่นเดิมเงียบสนิท
ค่ะ
multifunction ซ้ายขวาเหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มี Cruise Control นะคะมีระบบ
มี Memory Seat 2 จุด
เรือนไมล์นะคะก็จะมีจอ LED ขนาดใหญ่ขนาด 7 นิ้วนะคะจะมีในส่วนของตัวหน้าจอทัชสกรีนตรงนี้ 7 นิ้วนะคะตรงนี้นะจะมีระบบฟอกอากาศ nanoe ให้ด้วยที่แอร์นะแอร์เป็นระบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาอิสระค่ะที่พี่ตั้มวางอยู่เนี่ยก็จะเป็นตัว wireless charger เนาะเบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมกับ Lumbar Support
อัตราการเร่งก็ดีนี่เหยียบแค่แซงนะ
ค่ะ
ก็ตอบสนองดีมาก
เป็นรถที่นั่งแล้วนิ่ม
ครับ
หานุ่มสบายประหยัดเบื้องบนเป็นหลังคาแบบ moonroof นะเปิดไปเลยหรือว่าเปิดแค่แง้มขึ้นไปนะคะเพื่อจะระบายอากาศเท่านั้นเองนะคะแบบ one touch แบบไฟฟ้าเกียร์เนี่ยคันนี้จะเป็นรถไฮบริดเขาจะได้เป็นเกียร์ eCVT โหมดการขับขี่เนี่ย Eco Normal Sport แล้วก็ EV Mode Auto เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าค่ะ
การขับขี่ ขับดีมาก <laughs> ตั้ม confirm เลยว่าขับดีนะทุกๆครั้งที่เรามาเราจะไม่พอขายคันนี้คือราคาไม่แพงนะอย่างที่บอกนะราคาจับต้องได้แล้วก็ผ่อนเพียงหมื่นต้นๆไม่ถึงหมื่นกลางดีนะ
ก็คือเรา เอามา ใช่ อยากจะบอกว่าซื้อรถยนต์ช่วงนี้ถ้าคุณซื้อเป็นรถยนต์ไฮบริดอ่ะเราเล่นกันได้ยาวๆนะคะแบตเตอรี่รับประกัน10 ปีนะของศูนย์นะแล้วตอนนี้แบตเตอรี่คือไม่ได้แพงแล้วแบตเตอรี่ถูกรวมถึงยังมี
ถูก
Toyota T-Connect Telematics ให้ด้วยค่ะ
ครับดูแล้วนะครับ TOYOTA CAMRY 2.5 Hybrid ปี
ค่ะ
2020 ราคานะครับ
ใช่ค่ะ
1,639,000 บาท
ป้ายแดงนะคะ
นั่นคือราคาป้ายแดงแต่วันนี้เราขายเพียง 849,000 บาท
โอ้โหต้องย้ำขนาดนั้นเลยคือว่าอยากจะบอกให้คุณผู้ชมรีบมานะเพราะคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนเป็นสีขาวด้วยหายากจริงๆโอเคค่ะ
ถูกต้อง มาพร้อมอุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบชุดเข้าศูนย์ทุกระยะยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่4
โอ้โห
เส้น
<laughs> คนดูเหนื่อยไหมคะอันนี้คนอยู่ข้างเหนื่อยเลยโอเคค่ะแล้วโปรโมชั่นดีๆนะวันนี้พี่ตั้มให้กับคนที่มีบัตร
ครับผม ครับ เช่นเดิมครับกับโปรโมชั่นดีๆนะครับลูกค้าที่ผ่อนบัตร Visa Master AEON Easy Buy หรือผ่อนมีสินเชื่อต่างๆเกิน12รอบบิลแล้วท่านสามารถมาเช็คสิทธิ์กับตั้มได้นะพี่ขอเช็คสิทธิ์หน่อยสิหนูซื้อคันนี้ผมซื้อคันนี้ได้ไหมเช็คสิทธิ์ได้ท่านได้รถกลับบ้านทันทีโดยใช้เพียง
ค่ะ ค่ะ บัตรประชาชนใบเดียวค่ะสำหรับเคสนี้ทำได้จริงนะเพราะลูกค้าหลายท่านออกไปแล้วนะเป็นแคมเปญพิเศษนะสำหรับลูกค้ามีเครดิตนั่นเองแต่ว่าเช็คได้เลยนะหรือว่าลูกค้าจะออกรถด้วยอาชีพอื่นก็ได้นะออกได้ทุกอาชีพ
บัตรประชาชน 1 ใบ ครับผม ครับผมบางคนเอกสารยุ่งยากนะแวะมาคุยกับตั้มก่อนหรือโทรมาปรึกษาตั้มก่อนได้ครับ
เราก็ยื่นเอกสาร ใช่ค่ะ โอเค
บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ต้องใช้เอกสารนั้นๆได้นะครับผม
ใช่สอบถามก่อนปรึกษาก่อนได้ที่เบอร์ 0994082222 นะคะหรือโทรหาพี่ตั้มโดยตรง
0911202384 นะครับเช่นเดิมครับกับลูกค้านะที่ท่านเกิดเดือนนี้หรือเดือนหน้านะโทรบอกด้วยครับว่าท่านเกิดเดือนไหนท่านจะมีแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนเกิดให้อีก
ค่ะ นี่ เดี๋ยวให้พิเศษไปอีกนะคะมูลค่าเยอะมากด้วยนะคะอันนี้คือเราคืนกำไรอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยมีความสุขนะกับรถของเราสวยๆทุกคันมีใบเซอร์ใบตรวจสภาพนะคะแล้วก็หายากด้วยราคาไม่แรงขายแพงไม่เป็นค่ะ
ถูกต้อง ครับผม ขายแพงไม่เป็น กับอีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าที่เป็นสลีปนะมีสลีปเอาสลีปมาแลกคูปองน้ำมันตั้มได้
ค่ะ ใช่
1,000 บาท
โอ้โหเติมน้ำมันให้ไปด้วยนะวันออกรถนะ
เรามี warranty หลังการขายให้4 ปี 40,000 โล
ให้เลยเหรอพี่ไม่โอ้โหเยอะนะเนี่ย
ให้เลยสิ ซื้อกับเราให้เลย
ยังไม่พอนะเยอะแยะมากเลยนะคะแล้วก็ยังดูรถของเรานะคะได้ที่
นะซื้อกับเราให้เลย
www.รถบ้านพลอยขวัญ.com นะคะสามารถ search ภาษาไทยก็ได้รถบ้านพลอยขวัญนะคะแล้วก็รวมถึงเรายังมีไลฟ์สดทุกช่องทางค่ะทุกแพลตฟอร์มนะดูได้เลยตั้งแต่ช่วงเช้านะช่วงกลางวันช่วงเย็นนะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
4 ช่วงเวลาเลย
เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามตั้มและนิ้งในรายการคนค้นรถว่าตั้มจะนำรถคันไหนมาเสนอหรือเป็นรถคันไหนที่ท่านตามหาอยู่หรือเปล่าวันนี้ตั้มและนิ้งรายการคนรถไปก่อนครับ
สวยจริง ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ